สวัสดีพี่น้องค่ะ ข่อยสิมาดองแอปเปิลให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั้นไปเก็บแอปเปิลมาแล้วมื้อนี้ก็สิมาดองให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำต้มเกลือ เกลือกับน้ำตาลผสมกันนิดหน่อยนะคะ แต่สิเอาเข้มโดหวานโดกว่าหวานนะคะ ก็ปล่อยเฮาต้มแล้วปล่อยให้มันเย็นมันอันนี้มันเย็นแล้วเด้อ ผู้เพิ่นบอกยามดองแอปเปิลมาหาแน่มาให้เบิ่งแน่ นี่แอปเปิลที่ข่อยไปเก็บนี่ เดี๋ยวข่อยก็สิเอามาล้างก่อนนะคะ พี่น้อง หลายๆยังเก็บบ่ทันเบิด อากาศเริ่มเย็นแล้วปั่นจักรยานไปก็หนาวน้ำมูกไหลนะคะ เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว อากาศก็เริ่มเย็น เฮาก็บ่มีหยังยากดอกพี่น้องก็ต้มน้ำเกลือ ใส่น้ำตาลหน่อยนึงคันว่ามีดีน้ำตาลแฮ่งดีนะคะ เอาดีน้ำตาลมาใส่ แล้วก็สิใส่โหลเฮาล้างแอปเปิลเนาะแล้วเฮาก็เอาแอปเปิลมาใส่โหล โหลอิหยังก็ได้ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกันว่ามันสิ แซ่บบ่ บ่เคยเฮ็ดคือกันค่ะพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดแล้วก็บ่เคยเบิ่งในคลิป YouTube พร้อมนะคะเฮ็ดไปตามความคิดของเจ้าของเอง ใส่เข้าไป แล้วก็เอาน้ำที่เฮาต้มนี่เทใส่เข้าไป เหมือนเฮาเฮ็ดไข่เค็มนะพี่น้อง ไข่เค็มเฮาก็เฮ็ดจังซี่แหละ แต่ว่า ไข่เค็มเฮาบ่ได้ใส่น้ำตาลเฮาต้มน้ำเกลือซื่อๆนะคะ ไข่เค็มเฮาต้มน้ำเกลือแล้วก็พักไว้ให้มันแห้งแล้วก็เอาไข่ใส่โหลจังซี่แหละค่ะ มันบ่ท่วมก็พยายามให้มันท่วม นี่แหละค่ะ มันบ่จม มันลอยขึ้นมาขยะมันพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ พี่น้องแล้วเราก็ปิดไว้ มื้อนี้เป็นวันที่เท่าใด29บ่ นี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยามนั้นข่อยสิมาเปิดให้เบิ่งเด้อว่ามันกินได้ให้กินบ่ได้เดี๋ยวมาชิมพร้อมกันเนาะพี่น้อง อันนี้มันเหลือ ข่อยก็สิใส่ บ่มีโหล โหลเบิด ข่อยก็สิหากล่องใส่เอา ใส่เป็นกล่องซี้ก็ได้นะพี่น้อง ใส่เป็นกล่องซี้ก็ได้ ปิดฝาไว้ ต้มน้ำเกลือหน่อยโพด ค่ะ เฮาก็ใส่เข้าไป อันนี้น้ำเกลือหน่อย เดี๋ยวข่อยสิต้มอีก นี่พี่น้อง น้ำมันบ่ท่วม เดี๋ยวต้มน้ำเกลือเทใส่อีก แค่นี้แหละพี่น้อง ดองหมากแอปเปิ้ลข่อย เดี๋ยวเป็นบ่เป็น ฮอดมื้อชิม เปิดชิม ข่อยสิมาเปิดให้พี่น้องได้เห็นนะ เนาะค่ะ ให้พี่น้องได้เห็นนำกันว่าแซ่บหรือบ่แซ่บหรือจั่งใดเนาะพี่น้อง น้ำบ่พอ เฮาต้มอีก ก็แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดอันแอปเปิลดองให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันหลาย เฮาเก็บมาเฮากินบ่ทัน เฮาก็มาดองไว้จั่งซี้ บัดยามเฮาอยากส้ม เฮาก็เลยมีส้มกินเนาะพี่น้อง โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทักทาย